สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวนะครับวิธีการเก็บสายนะครับและติดตั้ง smart gauge แบบง่ายๆนะครับ สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับไม่ยากนะครับในอุปกรณ์ก็จะมีตัวเกจวัดนะครับแล้วก็มีสาย OBD ให้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเราจะไปเสียบเข้าที่พอร์ต OBD2 ของรถนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้เราจะเสียบเข้าที่ด้านหลังเกจนะครับเกจวัดตรงนี้นะครับแล้วแต่รุ่นของเกจว่าจะเสียบตรงไหนของด้านหลังนะครับวิธีการติดตั้งก็ไม่ยากนะครับเบื้องต้นเราดูก่อนนะครับว่าพอร์ต OBD ของรถเราอยู่ตรงไหนนะครับอย่างคันนี้นะครับพอร์ต OBD2 นะครับก็จะอยู่ประมาณตรงนี้เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับก็คืออยู่ใต้พวงมาลัยนะครับก็คือตำแหน่งก็อยู่ประมาณตรงนี้นะครับเมื่อกี้นี้นะครับเราก็ให้เราดึงนะครับขอบยางตรงนี้นะครับ มันดึงได้นะครับดึงออกมาอย่างนี้นะครับ ขอบยางประตูนะครับดึงมาอย่างนี้นะครับ ก็จะได้ช่องอย่างนี้นะครับเราก็นะครับให้เอานะครับสาย OBD นะครับตัวฝั่งหัวนะครับฝั่งหัวตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปบริเวณนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะตรงนี้มันจะเป็นร่องอย่างนี้นะครับมันสามารถที่จะยัดได้นะครับ แล้วก็เอาสายนะครับยัดเข้าไปนะครับ อย่างนี้นะครับเผื่อสายตรงหัวนิดนึงว่าเราจะใช้ประมาณเพื่อเสียบเกจวางไว้ตรงไหนนะครับก็ยัดเข้าไปอย่างนี้ นะครับผมเผื่อสายไว้นะครับก็ดึงมาได้นะครับสมมติเราเผื่อสายไว้ประมาณตรงนี้นะครับ เราก็เสียบยัดเข้าไปนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เก็บสายเข้าร่องตรงนี้นะครับ เข้าร่องตรงนี้นะครับ ร่องนี้เลยก็ยัดมานะครับแล้วก็เอายางนะครับขอบประตูนะครับปิดเหมือนเดิมเข้าไปในร่องนะครับ ใช้นิ้วกดเหมือนเดิมนะครับ อย่างนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เก็บเข้าไปนะครับ เก็บเข้ามาจะยัดเข้าไปตรงนี้ได้นะครับก็ยัดเข้าไปนะครับ อย่างนี้นะครับยัดเข้าไปเลยเพราะสายมันจะเป็นแบนๆนะครับยัดเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็กดยางนะครับ กดยางเข้าไปมันก็จะเข้าที่แบบนี้แล้วนะครับนี้เลยนะครับก็จะเหลือแค่สายตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรานะครับเสียบปลั๊กนะครับ ของพอร์ต OBD2 ตรงนี้นะครับเข้าที่พอร์ต OBD2 ของรถนะครับ ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ เสียบเสร็จนะครับก็จะเหลือสายตรงนี้นะครับเราก็ใช้ cable tie นะครับที่มีอยู่ให้ไปในกล่องนะครับ มัดนะครับ มัดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เก็บยัดไว้นะครับบริเวณด้านข้างคอนโซลอย่างเงี้ยนะครับ สามารถยัดเข้าไปได้นะครับก็ยัดเข้าไปนะครับเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ มัดให้เรียบร้อยแล้วก็ยัดลงไปอย่างนี้นะครับยัดตรงนี้ช่องนี้นะครับ มันจะ สามารถเก็บสายได้นะครับหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการสตาร์ทรถนะครับ สตาร์ทรถได้เลยนะครับ สตาร์ทรถเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอา OBD นะครับ จะมีกาวอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ก็แกะกาวสองหน้าออกนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ ตัว OBD เข้าไปนะครับ ในช่องที่เสียบปลั๊กด้านหลังให้ดูตอนแรกนะครับ ก็เสียบเข้าไปได้เลย พอเสียบเข้าไปตัวเกจก็จะติดขึ้นมานะครับ ติดขึ้นมาแบบนี้ นะครับ เราก็ ติดตั้งได้เลยแกะกาวนะครับ ก็หาตำแหน่งติดตั้งนะครับวางที่เราชอบได้เลยนะครับ จะวางตรงไหนนะครับ การติดตั้งก็ง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ ลองทำดูนะครับ สวัสดีครับ